ทั้งเรื่องทั้งปีกว่าโดนด่าครั้งเดียวครับว่าเพ้อเจ้อ
เพอเจอ
เออแต่นั่นก็คือที่สุด
เท่านั้นครั้งเดียว
แต่ตอนนั้นอะรู้สึกจริงๆนะว่าอาการที่พี่ๆทั้งสองคนเป็นอยู่มันคือคำนั้นจริงๆ
นั่นคือที่สุดแล้ว
เขาเพอเจอ
แต่ถ้าเป็นคนอื่นจะด่าอย่างอื่นนะ
คืออะไรอยู่ในเซตเดี๋ยวเราก็พูดไปเรื่อยใส่อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ชอบเกิดขึ้นตอนทานข้าวได้แล้วเขาก็จะแบบแย่แย่แย่เหมือนแบบอยากจะให้ระเบิด
อ๋อ
อยากให้แบบระเบิดอารมณ์อ่ะ
อ๋อยั่วยวนยีเราต้องกระตุ้นเราต้อง
เราสองคนช่วยกันกระตุ้น
ช่วย
กระตุ้น
มัน
กัน
เออ
กระตุ้นมัน
ให้ระเบิดออกมา
ให้มันระเบิดออกมา
ระเบิดออกมาว่า
ปีกว่ามันไม่ระเบิดเลยประมาณเพ้อเจ้อนี่ระเบิดสุดเลย
ฉันเคยถามฉันเคยถามก็รู้ป่ะถามอีอ้ำตอนนั้นเขาเล่นละครกับอีอ้ำเว้ย อีอ้ำตอบมาว่าคำเดียวว่าไงรู้ป่ะ มดดำ แม่งกระพริบตายังช้าเลยมึง
อ๋อก็เนี่ยแหละแต่ละคนเนี่ยไอ
มึงอย่าว่าอะไรเลย จริงๆ คือแบบว่า
ประโยคเด็ดของแต่ละคนเนี่ยมันติดมันติดไปในโปรไฟล์แล้วเลยนะคะ
โอ้ย จริง จริงรู้แต่อ้ำตอบว่าอะไร
เอาไม่ออกเลยนะไอ้เรื่องกระพริบตาแล้วแบบคนก็เลยจะมาจับสังเกตเลยเป็นเพราะอ้ำคนเดียวเลยเนี่ย
จริง จริงไอ้อ้ำบอกว่าเนี่ยเล่นละครกับเขา
กระพริบตาอย่างช้าเลย
แม่งกระพริบตาเข้าบทอ่ะแม่งยังช้าเลยมึงคิดว่าเขาจะแอปอะไรทันเหรอเมื่อกี้คือพยายามจะอธิบายให้ฉันฟังอะว่ากระพริบตายังช้าอย่าว่าแต่พูดเลยทุกอย่างคือนางทำอะไรทุกอย่างช้าหมด
ทุกอย่างช้าหมด